สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนมาพบกับครูตองนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สำหรับวันนี้นั้นเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง แสงและการมองเห็นนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าแสงคืออะไร และนักเรียนนั้นสามารถมองเห็นแสงได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันในบทเรียนนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนไปเตรียมอุปกรณ์การเรียนสำหรับบทเรียนนี้กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เตรียมตัวก่อนเรียน เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์การเรียนสำหรับบทเรียนนี้กันก่อนนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เล่มที่สอง ในหน้าที่ สี่ นะคะ ส่วนหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม รายวิชาพื้นฐานและเทคโนโลยี เล่มที่สอง เช่นกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่สี่ เช่นกันนะคะ แต่สำหรับนักเรียนคนใด ที่ไม่มีแบบบันทึกกิจกรรม นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบบันทึกกิจกรรม ที่ครูตองแนบมาให้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนไม่มีปรินเตอร์ นักเรียนสามารถจดลงในสมุด หรือกระดาษ เอ สี่ ตามหัวข้อของครูตองได้เลยค่ะ
นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียน และหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่มที่สอง และหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่มที่สองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์ของบทเรียนนี้กันต่อเลยนะคะ
สำหรับจุดประสงค์ในบทเรียนนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับแสงและการมองเห็นได้ ข้อที่สอง เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นพื้นฐาน ด้านการสังเกต และลงความเห็นจากข้อมูล และข้อที่สามนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน และใฝ่รู้ใฝ่เรียนค่ะ
สำหรับจุดประสงค์ในบทเรียนนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้กันในเรื่องอะไรคะ ลองช่วยครูตองคิดดูสิคะ เก่งมากค่ะ จากจุดประสงค์ในบทเรียนนี้เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่อง แสงและการมองเห็นแสงนะคะ และนักเรียนสามารถเรียนรู้กันได้ด้วยวิธีการใดคะ นักเรียนลองช่วยครูตองคิดอีกครั้งสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนสามารถเรียนรู้กันได้ด้วยวิธีการสังเกต และการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ และเมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนั้น นักเรียนจะสามารถทำอะไรได้คะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนั้น นักเรียนจะสามารถอธิบายแสงและการมองเห็นแสงได้นะคะ เมื่อนักเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนของบทเรียนนี้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนนี้กันเลยนะคะ และสำหรับกิจกรรมในบทเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวครูตองจะพานักเรียนไปทัศนศึกษากันนะคะ และสำหรับการทัศนศึกษาในครั้งนี้ เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ และให้นักเรียนลองช่วยกันสังเกตดูนะคะ ว่าในถ้ำนั้นมีอะไรบ้าง และเราสามารถมองเห็นสิ่งของต่างๆในถ้ำนั้นได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการไปทัศนศึกษาในครั้งนี้ นักเรียนสนุกกันใช่ไหมเอ่ย นักเรียนหาคำตอบให้ครูตองได้หรือยังคะว่านักเรียนสามารถมองเห็นสิ่งของต่างๆในถ้ำได้อย่างไร ถ้านักเรียนยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวครูตองก็มีเนื้อเรื่องมาให้นักเรียนลองช่วยกันอ่าน และหาคำตอบไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ และก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องนั้น ให้นักเรียนดูคำถามคิดก่อนอ่านไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านเนื้อเรื่องในบทเรียนนี้กันนะคะ โดยให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สองในเล่มที่สองนะคะ เปิดในหน้าที่สี่ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านเนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะ ให้นักเรียนมาดูคำถามคิดก่อนอ่านกันก่อนนะคะ โดยคำถามคิดก่อนอ่านจะมีด้วยกันอยู่สองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งถามว่า แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร และข้อที่สองถามว่า เมื่อเดินในถ้ำจะใช้อะไรเป็นแหล่งกำเนิดแสง นักเรียนลองคิดหาคำตอบดูนะคะ และเมื่ออ่านเนื้อเรื่องเสร็จแล้ว เราจะมาเฉลยคำถามคิดก่อนอ่านในท้ายบทเรียนกันอีกครั้งนะคะ และต่อไปก่อนที่เราจะเริ่มอ่านเนื้อเรื่องนั้น ให้นักเรียนมาดูคำสำคัญกันก่อนนะคะสำหรับคำสำคัญในบทเรียนนี้นะคะ ก็คือคำว่า แหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสงค่ะ ในระหว่างที่อ่านนี้นะคะ ให้นักเรียนหาความหมายของคำสำคัญ คือคำว่า แหล่งกำเนิดแสงจากบทเรียนนี้ดูนะคะ เดี๋ยวครูตองก็จะมาเฉลยให้ตอนท้ายบทเรียนอีกเช่นกันค่ะ
จากคำถามคิดก่อนอ่าน นักเรียนบางคนคงหาคำตอบกันได้แล้วใช่ไหมคะ แต่นักเรียนอย่าเพิ่งตอบคำถามครูตองกันนะคะ ครูตองอยากให้นักเรียนลองอ่านเนื้อเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันอีกครั้ง แล้วเราจะไปตอบคำถามพร้อมกันท้ายบทเรียนอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่านเนื้อเรื่องในบทเรียนนี้กันต่อเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เมื่อนักเรียนอ่านคำถามคิดก่อนอ่าน และคำสำคัญเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเรามาเริ่มอ่านเนื้อเรื่องในเรื่องที่หนึ่งแสงและการมองเห็นกันต่อเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งแสงและการมองเห็น เมื่อปิดภาคเรียน ครูพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ถ้ำแห่งหนึ่ง เมื่อเดินลึกเข้าไปในถ้ำนักเรียนพบว่าภายในถ้ำค่อยๆมืดลง จนมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวไม่ชัดเจน นักเรียนจึงเปิดไฟฉาย ซึ่งเป็นวัตถุที่ทำให้เกิดแสงได้ ไฟฉายจัดเป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจากไฟฉายช่วยให้มองเห็นหินงอก หินย้อย ที่มีรูปร่างต่างๆ เป็นเกล็ดแวววาวภายในถ้ำ เมื่อเดินไปถึงปลายถ้ำพบว่ามีแสงจากดวงอาทิตย์ส่องเป็นลำแสงลงมาจากช่องเพดานถ้ำ นักเรียนจึงปิดไฟฉาย เพราะมีแหล่งกำเนิดแสงใหม่ คือ ดวงอาทิตย์ ช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆแทน ทำให้ออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
และจากเนื้อเรื่องที่อ่าน เดี๋ยวครูตองให้นักเรียนลองมาช่วยตอบคำถามครูตองกันดูนะคะ ว่าเด็กๆนั้นสามารถตอบคำถามครูตองกันได้ไหมเอ่ย
จากเนื้อเรื่องที่อ่าน ทำไมเมื่อเดินลึกเข้าไปในถ้ำจึงมองเห็นสิ่งต่างๆไม่ชัดเจนคะ นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย ลองช่วยกันคิดดูสิคะ เก่งมากค่ะ เพราะว่าภายในถ้ำนั้นไม่มีแสงสว่างใช่ไหมคะ และคำถามข้อต่อไปนะคะ เด็กๆใช้อุปกรณ์อะไรช่วยในการส่องแสงสว่าง นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ อุปกรณ์ที่นักเรียนช่วยในการส่องแสงสว่างนั้นก็คือ ไฟฉายนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่สามนะคะ เมื่อใช้ไฟฉายส่องแสงสว่าง นักเรียนพบเห็นอะไรบ้างคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ นักเรียนก็จะพบกับหินงอก หินย้อย ที่มีรูปทรงต่างๆ มีเกล็ดแวววาวนะคะ และคำถามข้อที่สี่ค่ะ วัตถุที่ทำให้เกิดแสงเราเรียกว่าอะไรคะ โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองค่ะ และเมื่อนักเรียนเดินเข้าไปถึงปลายถ้ำ นักเรียนเจอกับแหล่งกำเนิดแสงใดคะ ลองช่วยกันคิดดูสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนก็จะเจอกับแสงจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ และคำถามข้อต่อไปนะคะ แสงที่ส่องลงมาจากเพดานถ้ำมีลักษณะอย่างไร นักเรียนสังเกตว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ จะเป็นลำแสงส่องลงมาจากช่องที่เพดานถ้ำนะคะ และคำถามข้อสุดท้ายนะคะ แสงจากดวงอาทิตย์มีประโยชน์อย่างไรคะ นักเรียนลองช่วยครูตองคิดอีกครั้งสิคะ เก่งมากค่ะ แสงจากดวงอาทิตย์จะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว และทำให้เรานั้นออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องในย่อหน้าที่สองกันต่อนะคะ การที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ นอกจากจะใช้ตาแล้ว แสงจากแหล่งกำเนิดแสงก็เป็นสิ่งสำคัญต่อการมองเห็นด้วย รู้หรือไม่ว่า แสงจากแหล่งกำเนิดแสงต่างๆ มีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไร เราจะมาหาคำตอบจากกิจกรรม
คำถามจากย่อหน้าที่สองนะคะ จากเนื้อเรื่อง การมองเห็นสิ่งต่างๆ ต้องอาศัยสิ่งใดบ้างคะ นักเรียนลองช่วยกันคิดดูสิคะ เราต้องอาศัยสิ่งใดบ้างเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ เราต้องอาศัยอวัยวะในร่างกายก็คือตา และแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ เพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ค่ะ และคำถามอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือจากเรื่องที่อ่านแหล่งกำเนิดแสงในเรื่องนี้มีอะไรบ้างคะ นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ แหล่งกำเนิดแสงในเรื่องนี้ก็คือ ไฟฉายและดวงอาทิตย์ เพราะเป็นวัตถุที่ทำให้เกิดแสง และสามารถทำให้นักเรียนนั้นมองเห็นสิ่งต่างๆภายในถ้ำได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ
และเดี๋ยวต่อไปให้นักเรียนมาช่วยสรุปการทำกิจกรรมกันในเรื่อง แสงและการมองเห็นกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาช่วยสรุปการทำกิจกรรมจากเนื้อเรื่องที่เราได้อ่านกันนะคะ จากเนื้อเรื่องที่เราได้อ่านเราก็สามารถสรุปได้ว่า เมื่อเราเดินเข้าไปภายในถ้ำ ภายในถ้ำจะค่อยๆมืดลง เราจึงต้องเปิดไฟฉายทำให้เกิดแสง เพื่อที่จะสามารถทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆภายในถ้ำได้นะคะ โดยแสงจากไฟฉายนั้นจะสามารถทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆภายในถ้ำได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยวัตถุที่ทำให้เกิดแสงนั้นเราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ดังนั้นไฟฉายจึงเป็นแหล่งกำเนิดแสงค่ะ จากเนื้อเรื่องที่อ่านทำให้รู้ว่าแหล่งกำเนิดแสงคือวัตถุที่ทำให้เกิดแสงได้ และการมองเห็นสิ่งต่างๆ นอกจากอาศัยส่วนประกอบที่สำคัญคือดวงตาแล้ว แสงจากแหล่งกำเนิดแสงก็เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้อีกด้วยค่ะ และครูตองหวังว่านักเรียนคงให้ความหมายของคำสำคัญคำว่าแหล่งกำเนิดแสงให้ครูตองได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ คำสำคัญในบทเรียนนี้ก็คือแหล่งกำเนิดแสง โดยแหล่งกำเนิดแสงนั้นก็คือวัตถุที่ทำให้เกิดแสงนั่นเองค่ะ
และเดี๋ยวต่อไปเรามาดูคำถามรู้หรือยังกันนะคะ ซึ่งในคำถามรู้หรือยังนี้จะเป็นคำถามเดียวกับคำถามคิดก่อนอ่าน ซึ่งครูตองหวังว่านักเรียนนั้นสามารถตอบคำถามครูตองกันได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปช่วยตอบคำถามพร้อมๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวต่อไปเรามาช่วยตอบคำถามรู้หรือยังกันนะคะ ซึ่งคำถามรู้หรือยังนี้จะเป็นคำถามเดียวกับคำถามคิดก่อนอ่านนะคะ โดยคำถามมีอยู่ว่า ข้อที่หนึ่ง แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร จากเนื้อเรื่องที่อ่านมา นักเรียนตอบได้ไหมคะ นักเรียนลองช่วยครูตองคิดหาคำตอบดูสิคะ ว่าแหล่งกำเนิดแสงนั้นคืออะไรคะ เยี่ยมมากค่ะแหล่งกำเนิดแสงก็คือวัตถุที่ทำให้เกิดแสงได้นั่นเองค่ะ ส่วนคำถามข้อที่สองนะคะ เมื่อเดินในถ้ำจะใช้อะไรเป็นแหล่งกำเนิดแสง จากเนื้อเรื่องที่อ่านมา ถ้านักเรียนตั้งใจอ่าน นักเรียนก็จะได้คำตอบนะคะ ลองช่วยครูตองคิดดูสิคะ ว่าคำตอบคืออะไรเอ่ย จากเนื้อเรื่องที่เราได้อ่านนั้น วัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนั้นก็คือ ไฟฉายและดวงอาทิตย์ เพราะไฟฉายและดวงอาทิตย์นั้นเป็นวัตถุที่ทำให้เกิดแสงได้ เมื่อนักเรียนเดินเข้าไปภายในถ้ำ นักเรียนก็เปิดไฟฉายเพื่อส่องแสงสว่าง จึงสามารถทำให้เรามองเห็นวัตถุต่างๆภายในถ้ำนั้นได้อย่างชัดเจน และเมื่อนักเรียนเดินไปสุดปลายถ้ำ นักเรียนก็เจอกับแสงที่ส่องลงมาจากเพดานถ้ำ นั่นก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
และสำหรับการบ้านในวันนี้นั้นก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้านักเรียนทุกคนตั้งใจดูคลิปวิดีโอของครูตอง นักเรียนทุกคนก็สามารถตอบคำถามในการบ้านนี้ได้ทุกคนเลยนะคะ
สำหรับการบ้านในบทเรียนนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบบันทึกกิจกรรม วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในเล่มที่สอง เปิดในหน้าที่สี่นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามรู้หรือยัง แต่สำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรม ในโฟลเดอร์ที่ครูตองแนบมาให้ได้เลยนะคะ และนักเรียนคนใดที่ไม่มีปรินเตอร์ นักเรียนสามารถจดคำตอบลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ ได้เลยค่ะ
และเมื่อนักเรียนทำการบ้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูป แล้วส่งมาในแพลตฟอร์มให้ครูตอง ตามวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ